สวัสดีค่ะ Be Fit and Eat Well วันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Probiotic ที่จะโดนคนถามมาเยอะที่สุดแล้วนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตแชร์แชร์ไปที่เฟซส่วนตัวก่อนนะคะ แล้วก็ เรามี YouTube มี Spotify นะคะ ไปตามฟังย้อนหลังกันได้ ไป Subscribe กันได้นะคะ ในนั้น นะคะ ขอแชร์ไปนิดนึง ไปที่ เฟซส่วนตัวนะคะ เอ่อแล้วก็ไปในกลุ่มอื่นด้วย เอ่อ โอเค วันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องของ probiotic supplements นะคะที่ที่คนถามมาเยอะๆนะ แล้วก็ว่าเออโอเคจะรวบรวมมาตอบทีเดียว จริงๆแล้วเคยเขียนมาเยอะมากเลยแต่ว่า มาพูดกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ Probiotic คืออะไร Probiotic ก็คือจุลินทรีย์ที่มีผลดีต่อสุขภาพ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ในเรื่องของการที่เราชอบกันนะก็คือในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันนะแต่จริงๆแล้วมันมีพวกโปรไบโอติกที่ช่วยในเรื่องของผิวหนังของอารมณ์ของระบบย่อยอาหาร ความจำคนที่เป็นโรคพวก brain fog อะไรแบบคือมันจะมีสาขาแยกย่อยไปตามสายพันธุ์ที่เราใช้นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราซื้อแบบโอเคโปรไบโอติกแบบที่แบบทั่วไป generalize อย่างเงี้ย ตัวหลักๆที่เรามองข้างกล่องเนี่ยเราก็จะเห็นพวกตัวที่เรียกว่า lactobacillus นะคะ โปรไบโอติกเนี่ยซึ่งมันจริงแล้วมันพบอยู่ในไหนพบอยู่ในพวกอย่างที่เขาโฆษณากันอะในในข้างๆของกล่องนมอะไรพวกนี้นะคะเช่นพวกโยเกิร์ตกรีกโยเกิร์ตอะไรพวกนี้นะก็จะมี lactobacillus นะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่มักจะมีกันเยอะมากเลยก็คือ Bifidobacterium families นะคะก็คือช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารนะคะแล้วเวลาที่ท้องเสียหรือว่ามีลำไส้แปรปรวนอะไรเงี้ยก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างกรดไขมันสายสั้นสำหรับคนที่เป็นโรคของพวกโรคลำไส้อะไรพวกนี้นะคะก็จะกินในตัวพวกนี้ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีพวกยีสต์นะคะที่ชื่ออะไรอ่ะ Saccharomyces boulardii นะคะที่ช่วยในเรื่องของบรรเทาอาการพวกท้องเสียแล้วก็ปัญหาในระบบย่อยอื่นๆฉะนั้นก็ดูข้างกล่องว่าเราเน้นตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่มันก็จะมีอยู่ประมาณเนี้ยนะคะสำหรับคนที่กินโปรไบโอติกเป็นอาหารเสริมเป็นยาเสริมเขาเรียกเป็นอาหารเสริมเนี่ยเนี่ยเป็น supplement อะนะคะติดประจำติดต่อกันเนี่ยนะคะเป็นเวลานานก็อาจจะสงสัยว่าสวัสดีค่ะว่าทำไมเหมือนเหมือนทำงานไม่ได้ผลเหมือนกับตอนแรกที่เรากินนะมันก็มีนะคะสิ่งที่เรียกว่าเป็น มันก็เป็นอาการดื้อยา เออถ้าเรากินแบบเป็น supplement มากๆมันก็มันก็ดื้อได้เหมือนกันก็ลองพักการกินอย่างน้อยสักเดือนหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้ลำไส้ของเราเนี่ยจัดการตัวเองนะคะแล้วก็หัดทำงานโดยที่ไม่ต้องมีตัวช่วยบ้างนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรากินอยู่ยี่ห้อเดียวสายพันธุ์เดิมมาเป็นเวลานาน เอ่ออย่างน้อยเนี่ยสองเดือนขึ้นไปติดต่อกันนะคะ ไม่ได้แปลว่าเราไม่สามารถที่จะกิน Probiotics เป็น supplement ติดต่อกันได้ตลอดชีวิตนะคะมันมันมันก็มีผลดีของมันแหละแต่ว่าพยายามพักเบรกบ้างเพื่อจะไม่ให้ลำไส้ของเราเนี่ย ขี้เกียจอะคือเราสร้างประชากรจุลินทรีย์ขึ้นมาแล้วก็ต้องพยายามที่จะกินดีด้วยเพื่อที่จะส่งเสริม แล้วเราก็ต้องมีการพักเบรกจาก supplement ตรงนั้นนึกออกไหมมันก็จะได้ไม่มีอาการที่เรียกว่า เวลาพึ่งพามันซะจนเกินไปอะนะซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ย การกิน Probiotics supplement เนี่ยสามารถกินได้ในระยะเวลาที่ต่างกันขึ้นอยู่กับจุดประสงค์แล้วก็สุขภาพของคนที่กินนะมีได้ตั้งแต่เออกินอยู่แค่สองอาทิตย์ เอ่อสามอาทิตย์หรือว่าหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะสมมุติว่า เรากินเพราะว่าเราท้องไส้เราไม่ดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวรวนเดี๋ยวเหมือนมีปัญหาเช็คกับคุณหมอก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราค่อยมาปรับโภชนาการของเราให้ healthy ให้สมดุลนะคะทีนี้เนี่ยเราก็ จำเป็นที่ต้องกิน Probiotics ไหมเออไม่จำเป็นจริงๆแล้วจริงๆแล้วโค้ชอะเมื่อก่อนก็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 แบบก็กินอยู่บ้าคลั่งกินอยู่นะแต่พอมากินแบบกับ The Tribe กินกินผักค่อนข้างเยอะขึ้นกินในสิ่งที่แบบกระตุ้นเอ่อ จุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยจนเรารู้สึกเองอะว่าเราสมดุลมากๆอะไรเงี้ยก็จะ off ไประยะหนึ่งอะก็นี่ก็ off มาแบบระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นอะกินในรูปแบบของอาหารแทนก็ได้แล้วไม่มีความจำเป็นต้องไปเร่งเร่งเร่ง ไม่ออกมาเร่งมันตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะคะอาหารที่มีจุลินทรีย์ที่ดีส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารพวก เอ่อพวกหมักดองนะซึ่งมันต่างจาก supplement ตรงที่ว่า อืมมันมันมันเป็นความเป็นธรรมชาติกว่ามันมีความหลากหลายเอ่อของสายพันธุ์มากกว่าแล้วมันมีความเป็นออร์แกนิกมันมีสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ในธรรมชาติที่เราไม่สามารถที่จะบอกชื่อมันได้ด้วยซ้ำที่เราบางทียังไม่มีตัวเรียกมันด้วยซ้ำไปนะคะคือณปัจจุบันเนี้ยถามว่าต้องกิน Probiotics วันละเท่าไหร่ดี ก็ยังไม่มีกำหนดนะคะว่าเราควรจะกิน Probiotics วันละเท่าไหร่ดีเพราะฉะนั้นทางที่ safe ที่สุดก็คือกินอาหารหมักดองจริงๆแล้วที่มีความหลากหลายกินอาหารที่ช่วยในเรื่องของการสร้างจุลินทรีย์ให้มันหลากหลายเข้าไว้ในทุกวันนะคะกินอ่า เอ่อพวกอาหารที่มันมีเนี่ยหมักดองอะไรพวกนี้นะแล้วมันเราก็ต้องกินพวก เอ่อ คือทำไมต้องกินอาหารหมักดองทำไมอาหารหมักดองถึงมีจุลินทรีย์เยอะ คืออันที่จริงแล้วเนี่ยการหมักดองเนี่ยมันเป็นเทคนิคของการถนอมอาหารเหมือนกับการ อะไรดีหมักเบียร์เอาไว้ดื่มหมักไวน์เอาไว้ที่เก็บกันเป็นสิบสิบปีอะไรเงี้ยมันเป็นการผ่านกระบวนการที่เรียกว่า lacto เอ่อ fermentation นะคะซึ่งก็คือจุลินทรีย์ตามธรรมชาตินั้นน่ะก็กินน้ำตาลกินแป้ง starch จากอาหารน่ะแล้วก็สร้าง lactic acid ออกมานะทำให้เกิดมีเอนไซม์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย มีวิตามิน บี มี มีกรด ไขมันโอเมก้าสามแล้วก็มีจุลินทรีย์ตัวที่ดีที่หลากหลายสายพันธุ์ขึ้นอยู่ว่าเรากินอะไรเข้าไป นะคะอีกทางหนึ่งที่เราสามารถที่จะ มองการหมักดองได้ได้ดีนี่ก็คือเราเอาอาหารประเภทหนึ่งเนี่ย นะมาปรับให้มันกลายเป็นอีกประเภทหนึ่งยกตัวอย่างเอากะหล่ำปลีมาหมักดองกลายเป็น sauerkraut อย่างเงี้ยนะคะเอาแตงกวามาหมักดองก็กลายเป็น pickle แตงกวาดองเอา soybean หรือเอาถั่วเหลืองมาแปลงเป็นมิโซะซุปอย่างเงี้ยเอานมไปทำเป็นโยเกิร์ตหรือว่าชีสอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่ทุกอาหารทุกหมักดองทุกชนิดนะจะสร้างจุลินทรีย์หรือว่าโปร Probiotics นะอาหารบางชนิดที่ผ่านการ หมักดองก็สามารถที่จะกำจัดโปรไบโอติก ทิ้งไปได้เช่นกันเช่นเบียร์เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราโอเคกิน supplement แบบโปรไบโอติกแต่เรานั่งดื่มเบียร์ไปด้วยมันก็ไม่ work กันนึกออกปะกินเข้าไปเพื่อที่จะอีกตัวหนึ่งมาทำลายอะไรเงี้ยอาหารหมักดองที่มักจะมีโปรไบโอติกมีอะไรบ้างก็มีพวกจริงๆแล้วทางเมืองไทยเราอ่ะที่หาได้ง่ายที่สุดเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่แบบ เอ่อเป็นโรคอ้วนหรือว่าน้ำหนักเกินอะไรเงี้ยมักจะไม่ค่อยมีแบคทีเรียตัวนี้ก็คือเอ่อคุณจะกินพวกเอ่อกล้วยดิบเหมือนคนเหมือนในอาหารเวียดนามอะนะคะก็จะมีค่อนข้างเยอะนะเป็นตัวแบบช่วยให้มีโปรไบโอติกที่ดีได้ในลำไส้ กรีกโยเกิร์ตเนี่ยมี คีเฟอร์เราก็คือกินกันอยู่แล้วเนอะรู้จักกันอยู่แล้วคอมบูชาก็มีพวก sauerkraut ก็มี pickle นะพวกแตงกวาดองแล้วพวกเนี้ยมิโซะซุปเทมเป้มีกิมจิมีแต่ระวังน้ำตาลนิดนึงนะคะที่เขาอาจจะใส่เพิ่มเข้าไปเพื่อความอร่อยอะไรเงี้ยก็ดูหน่อยละกันแล้วก็ขนมปัง sourdough ก็มีเพราะฉะนั้นก็กินได้นะคะโยเกิร์ตเนี่ยน่าจะคิดว่าเป็นสิ่งที่แบบหากินได้ง่ายที่สุดนะซึ่งสายพันธุ์ก็ขึ้นอยู่กับ สายพันธุ์แล้วก็ปริมาณก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อของโยเกิร์ตเช่นเดียวกันนะคะคือ เอ่อเราก็สามารถที่จะเอามาแบบ สมมติเอากรีกโยเกิร์ตในในอย่างใน The Drive อย่างเงี้ยนะเขาก็จะเอาพวกกรีกโยเกิร์ตมาแทนพวกมายองเนสบ้างมาราดเป็นน้ำสลัดบ้างอะไรเงี้ยก็ปรับใช้ได้แบบง่ายดีอะไรเงี้ยนะคะ ในเรื่องของจำนวนสายพันธุ์หรือว่า ซี เอฟ ยู เนี่ยที่เราเห็นอยู่ข้างกล่องเนี่ยมันก็มาจาก colony forming units นะคะก็คือปริมาณของจุลินทรีย์ต่อเสิร์ฟหรือต่อเม็ดนะคะซึ่งถ้าซื้อกินเนี่ยมันก็มีได้ตั้งแต่ สิบ billion เอ่อ ซี เอฟ ยู ต่อวันก็คือจะเหมาะสมสำหรับเด็กนะคะก็คือ สิบ billion น่ะประมาณสำหรับเด็กอะนะคะกินได้เด็กประถมอะไรเงี้ยกินได้นะถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็น่าจะเป็นตั้งแต่ สามสิบเอ่อถึง ห้าสิบ billion ต่อวันนะคะมากน้อยกว่านี้แล้วแต่ แล้วแต่คนน่ะนะคะแล้วแต่อาการนะซึ่งความจริงปริมาณมากมันก็ไม่ได้แปลว่าแบบมีประสิทธิภาพมากกว่าบางคนมาเริ่มกินแล้วแบบ เอ่อแรงไปหรือแบบท้องไม่คุ้นคุ้นเคยหรือว่ามีอะไรที่แบบแพ้อะไรเงี้ยก็อาจจะแบบมีอาการท้องคลืดคลาดไม่คุ้นก็มีเพราะฉะนั้นเริ่มจากแบบ ซี เอฟ ยู น้อยๆก่อนนะ billion น้อยๆ billion ต่ำๆก่อนนะคะคือมันมากไม่ได้แปลว่าไม่ได้เท่ากับหลากหลายมันต้องเข้ากับตัวเราด้วยนะคะทีนี้เนี่ย Probiotics ทำงานทำงานยังไง Probiotics แต่ละชนิดก็ทำงานในรูปแบบที่แตกต่างกันโดยทั่วไปแล้วเนี่ย Probiotics เนี่ยมันก็จะช่วยให้ร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งลำไส้เนี่ยมีจุลินทรีย์ที่ดีต่อสุขภาพนะมันมามันก็มาช่วยเติมเต็ม microbiota แล้วก็ฟื้นฟูแล้วก็รักษาสมดุลใน microbiome ในในในลำไส้ของเราอะนะคะซึ่งอาจจะถูกรบกวนจากสภาวะสุขภาพบางอย่างหรือการสัมผัสกับมลภาวะกับอาหารกับวิถีชีวิตหรือว่าสารพิษอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะก็ นอกเหนือจากการเติมเต็ม microbiota แล้วเนี่ย Probiotics เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของ เหมือนกับผลิตสารที่เป็นเหมือนกับผนัง เนื้อเยื่อนะคะเพื่อที่จะลดการจับตัวจาก toxin ที่ที่ไม่ดี นะคะ ก็มาเคลือบผนังของลำไส้อะไรเงี้ยนะคะ Probiotics ก็ยังสามารถที่จะผลิตสารอาหารและก็ส่งสัญญาณเชิงบวกเนี่ยต่อระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็อาการอักเสบได้ด้วยนะคะทีนี้เนี่ยใครที่ควรจะกิน Probiotics Probiotics เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ปลอดภัยสำหรับคนส่วนใหญ่เลยอะนะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพโดยรวมด้วยนะคะ คือ อย่างเอ่อ Probiotics บางบางสายพันธุ์เนี่ยมันก็มันก็มันก็เหมาะอยู่กับอย่างสมมติโรคท้องร่วงอย่างเงี้ยนะคะที่เกี่ยวกับเอ่อ เอ่อยาปฏิชีวนะอะไรพวกเนี้ยเอ่ออาการจุกเสียดนะ colic ในทารกอะไรเงี้ยลำไส้อักเสบอาการพวก ไอ บี เอส ที่เราเป็นกันอะไรเงี้ยนะก็เราก็สามารถที่จะใช้ Probiotics ในการช่วยรักษาไปได้อะไรเงี้ยนะคะเออเออบางคนบอกว่ากิน Probiotics แล้วแบบน้ำหนักลด <laughs> มันก็ส่งผลนะมันก็ส่งผลต่อน้ำหนักมันก็คืออยู่ในระบบการย่อยอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะเวลาเราขับถ่ายออกไปเราก็น้ำหนักลดได้เหมือนกันสวัสดีนะคะไม่ได้ทักเลยนะคะแล้วก็ ช่วยมันก็พอน้ำหนักช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันพูดไปแล้วเนอะนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของอารมณ์นะคะแล้วก็ความ วิตกกังวลอะไรพวกนี้กระสับกระส่ายมันก็ไปช่วยในเรื่องของเซโรโทนินอะไรเงี้ยในประสาทของเราได้นะคะ เอ่อจะมีใครที่แบบควรจะเลี่ยง Probiotics ไหมนะคะ Probiotics ส่วนใหญ่ก็ปลอดภัยสำหรับผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยที่ร้ายแรงหรือว่ามีระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยปรึกษาคุณหมอนิดนึงนะคะ เอ่อทีนี้พรีไบโอติกคืออะไรนะคะพรีไบโอติกมันเหมือนกับ Probiotics หรือเปล่าพรีไบโอติกเนี่ยเป็นกากใยที่ไม่สามารถที่จะย่อยได้มันทำหน้าที่เป็นแหล่งอาหารของ Probiotics นะคือเพราะฉะนั้นอ่ะเราควรจะกินอาหาร เอ่อพรีที่เป็นเป็นพรีไบโอติกอะนะคะที่ช่วยเสริมสุขภาพแล้วก็ประสิทธิภาพของ Probiotics ซึ่งก็คือจุลินทรีย์นะเพื่อบำรุงให้มันสามารถที่จะอยู่รอดแล้วก็เจริญเติบโตทำงานได้ดีขึ้นนะคะพรีไบโอติกเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมาจากอาหารจากพืชนะคะเช่นผลไม้ธัญพืช พืชตระกูลถั่วถั่วเปลือกแข็งเมล็ดพืชอะไรอย่างเงี้ยนะคะกากใยใดๆทั้งหลายกระเทียมจริงกระเทียมก็มีอยู่เยอะอย่างที่บอกคือ กล้วยดิบอย่างเงี้ยก็จะมีกากใยมี starch ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มันก็จะมีเอ่อเป็นเป็นเป็นอาหารที่ดีนะคะสำหรับ เอ่อสำหรับ Probiotics ได้นะคะ ทีนี้เนี่ย แต่บางทีบางคนเขาก็กินอาหารเสริมแทนที่เขาจะกิน Probiotics เขามากินพรีไบโอติกแทนอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าเออมันก็จะแบบถ้าเขามีจุลินทรีย์ในลำไส้ที่ดีของเขาแล้วแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออเขาอยากที่จะเร่งมันอะไรเงี้ยเขาก็จะกินดูได้นะคะ ทีนี้ควรจะกิน Probiotics ช่วงเวลาไหนของวันนะคะดูตามฉลากเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ก็ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตนะคะมันก็เขาก็แนะนำแตกต่างกันนะว่าเออควรจะกินตอนไหนเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะคะก็อ่านอ่านบนฉลากนั่นแหละนะคะ เอาอย่างที่บอกคือกินติดต่อกันได้นานแค่ไหนสามารถกินต่อติดต่อได้ทุกวันเลยอะตั้งแต่สองสัปดาห์ถึงสองเดือนเพื่อให้จุลินทรีย์มีจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นมาใหม่อย่างสมบูรณ์นะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพของเราด้วยอย่างแบบ เอ่อ Probiotics ที่แบบที่เราใช้แบบเกี่ยวกับอาการท้องร่วงที่เกี่ยวกับยาปฏิชีวนะที่เรากินเข้าไปอะไรเงี้ยก็อาจจะแสดงถึงแสดงผลน่ะนะคะภายใน สองถึงสาม วันนะคะในขณะที่เราจะใช้เอ่อเอ่อก็ก็โอเคแล้วนึกออกปะเราก็จะแบบอาการดีขึ้นจากอาการท้องร่วงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อจะกินเพื่อที่จะให้ระบบการย่อยดีระบบทางเดินอาหารดีอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องกินโปรไบโอติกเนี่ย ติดต่อกันหลายสัปดาห์นะคะถึงจะเห็นอาการที่ดีขึ้นนะคะ ที่สำคัญคือกินแล้วเนี่ยต้องกินอาหารที่ดีด้วยไม่อย่างนั้นแล้วเหมือนกับจุลินทรีย์มันก็ตายคือมันตายง่ายมากถ้าเรากินอาหารพวกทอดไป deep fry แบบน้ำมันจัดๆอะไรเงี้ยน้ำตาลหวานจัดแบบบ่อยๆอะไรเงี้ยนะมันเพราะว่ามัน คือมันจะมีจุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีที่ชอบกินอาหารพวกนี้ด้วยก็กลายเป็นว่าจุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีมันก็เจริญเติบโตได้กินอาหารที่มันชอบเนอะซึ่งมันไปเบียดบังไอ้จุลินทรีย์ตัวที่ดีที่ชอบกินผักกินกากใยแล้วก็ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ยืนยาวอ่ะถ้าเราไม่เปลี่ยนอุปนิสัยการกินของเราไปด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ย บางคนเป็นห่วงว่าต้องกินยาปฏิชีวนะเราจะทำยังไงดีนะคะควรจะกิน Probiotics ร่วมไปกันกับยาปฏิชีวนะหรือเปล่ายาปฏิชีวนะเนี่ยนะคะมันก็จะฆ่าแบคทีเรียที่ทั้งดีและก็ไม่ดีอะนะคะทั้งที่เป็นอันตรายแล้วก็เป็นประโยชน์นะการกิน Probiotics ระหว่าง การระหว่างการใช้ยาปฏิชีวนะก็เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการเพิ่มจำนวนแบคทีเรียเนี่ยที่เป็นประโยชน์ ให้กับเราก็คือกินควบคู่กันไปเลยนะคะเพราะว่าสมมติกินไม่ได้ถึงไม่ได้กินพร้อมกันนะหมายถึงว่ากินยาปฏิชีวนะแล้วก็เผื่อเวลาไว้สองชั่วโมงนะคะก่อนหรือหลัง กิน Probiotics นะคะแล้วก็ควรที่จะกินต่อติดต่อกันไปด้วยอย่างน้อยสองสัปดาห์หลังจากที่จบคอร์สของยาปฏิชีวนะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการเติมจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ให้กับ ไมโครไบโอมได้เพื่อที่จะสามารถที่จะต่อสู้กับจุลินทรีย์ตัวร้ายได้นะคะวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะก็ง่ายๆคือมาตอบคำถามเพราะว่าตอนช่วงเนี้ยเหมือนกับเป็นคนเป็นช่วงที่มีคน เอ่อเป็นหวัดค่อนข้างเยอะแล้วก็คุณหมอให้ยาปฏิชีวนะมาก็เป็นห่วงนะเขาจะคิดว่าเออมามาไลฟ์เรื่องนี้ดีกว่านะคะเรื่องเอ่อว่าเราจะกิน Probiotics เนี่ยกินได้ยังไงเพราะบางคนก็บอกเอ้ยกินยาปฏิชีวนะแล้วมันก็ฆ่าเชื้อยาฆ่าแบบจุลินทรีย์ในลำไส้หมดสิอะไรเงี้ยนะคือเรากินควบคู่กันไปได้แล้วก็กินติดต่อกันไปแล้วเราก็เปลี่ยนไปเป็นนิสัยดี The Tribe จะเปิดอาทิตย์หน้านะคะเพราะฉะนั้นก็ เตรียมตัวไว้ใครที่อยากจะสมัครเดือนนี้นะคะเพื่อสุขภาพที่ดีนะอยากจะบอกว่าแบบไม่ต้องไปอย่าสับสนระหว่างแบบเออ เขาเรียกว่าอะไรอะผอมกับ คือผอมมันมันผอมลงอยู่แล้วล่ะถ้าสุขภาพดีหรือว่ากินดีอะไรเงี้ยแต่อย่าสับสนแล้วก็พยายามแบบ เอ่อสับสนระหว่างความผอม กับการสุขภาพดีนะคะสุขภาพดีเนี่ยเราเร่งความสุขภาพสุขภาพดีเนี่ยมันมีความสำคัญนะคะแล้วเรากินดีสุขภาพดีแล้วเนี่ยนะคะเออเป็นระยะเวลานานเนี่ยนะเราก็จะเอ่อไม่ไม่อ้วนขึ้นอ่ะนะคะเราก็เราเราก็มีแนวโน้มที่เราจะผอมลงได้ถ้าเราขยับมากขึ้นถ้าเรากินดีมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะคือพยายามอย่าไปมาเข้า The Tribe แล้วอย่าพยายามคิดว่าเอ้ยฉันจะต้องผอมให้ได้แบบแบบ unrealistic แบบ demand อะไรเงี้ยนะไม่ได้ แต่ว่าบางคนเขาก็ผอมได้เพราะเขาเขาก็ เออไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเขาอะเอางี้ดีกว่านะคะบางทีเห็นเพื่อนแบบอุ้ยพอลดเข้า The Tribe มาแล้วแบบลดไปห้ากิโลอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปแบบคิดหวังว่าแบบเออเออเราจะแบบโอ้ยลดไปได้ห้ากิโลเหมือนเพื่อนอะไรเงี้ยบางทีอาจจะลดลดมากกว่า <laughs> ไม่หรอกบางทีคือแบบคือเรามาเพื่อสุขภาพอะเอาจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปอย่าไปพุ่งประเด็นผิดอะนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะเปิดแล้วนะคะเดี๋ยว The Tribe แต่ตอนนี้เปิดเอ่อ AMRAP อยู่นะคะ as many round หรือเอ่อ as possible นะคะก็สนุกดีเปิดมานี่รอบที่สี่แล้วนะนะคะเหลือเชื่อเหมือนกันนะ ตอนแรกว่าจะเปิดเล่นๆ คือแบบเดือนเดียว แต่ว่าเฮ้ยกลายเป็นแบบสนุกแล้วก็แบบคนที่อยู่มาก็แบบกลับมาสมัครต่อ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 อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเป็นตารางใหม่นะคะสำหรับ as many round as possible ก็เอ่อยี่สิบ นาทีนะคะ ออกกำลังกายแบบ high intensity นี่แหละนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาส่งคลิปไม่ต้องมาอะไรเลย คือแบบส่งเวลาปัง ยี่สิบ นาทีได้ แปด รอบได้กี่รอบว่ามานะคะ ในแต่ละวันก็สนุกดีนะคะ ไม่ต้องมากดดันว่าแบบโอ๊ยจะดูคลิปไม่อยากจะโชว์เพื่อนไม่สวยอะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องไปห่วงตรงนั้นนะคะ เราเอาความเร็วเราเอาความเหนื่อย <laughs> เราเอาแบบ heart rate มาสู้กันในกลุ่มนะคะ ก็ยังเปิดอยู่แต่เดี๋ยวจะปิดละนะคะเอ่อเพราะฉะนั้นก็ใครสนใจก็สมัครมาได้นะคะเอ่อ as many rounds as possible นะคะ แล้วก็ถ้าจบจาก as many rounds as possible เนี่ย เราก็จะมีคลาสต่อให้ ซึ่งก็เป็นกลุ่มภายใน แล้วเราก็แบบมาแข่งกันเองต่อไปอะไรเงี้ยนะก็สนุกดีเหมือนเป็น community เล็กๆ ที่เรามีกัน แล้วมันก็ช่วยในเรื่องของพวก running economy อะไรพวกเนี้ยด้วยนะคะ การไปวิ่งเราก็ทำวิ่งได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยเหนื่อยน้อยลง เพราะมันเหนื่อยตรงนี้แล้ว <laughs> นะเพราะฉะนั้นการวิ่งคือแบบวิ่งเป็นขนมไปนะโอเค วันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันวันเสาร์หน้า สองทุ่มนะคะเหมือนเดิมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ